เมื่อเขาได้ยินเสียงของ Ye Chen หงหวู่ยี่ก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาไม่ได้กลับมารู้สึกตัวในทันทีเขาแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างว่างเปล่าและพึมพำวันนี้ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมพระเจ้าฉลาดจริงๆเหรอ Ye Chen ถามที่ปลายสายฮง ดับเบิลยู คุณกำลังพึมพำเกี่ยวกับอะไร Ye Chen ถามหงหวู่กลับมามีสติและถามด้วยความสยองขวัญอาจารย์เย่เย่เป็นคุณจริงๆหรือหรือฉันเป็นภาพหลอน ทันทีที่หงหวู่พูดแบบนี้ทุกคนก็ระเบิดทันทีทุกคนต่างถามเขาถามว่าใช่ Ye Chen ที่โทรหาเขาจริงๆหรือไม่ และ Ye Chen ถามฮง ดับเบิลยู อีกครั้งคุณไม่ได้ยินเสียงของฉันเหรอ จากนั้นหงหวู่ก็ยืนยันว่าคนที่คุยกับเขาที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์คือ Ye Chen จริงๆครู่หนึ่งหงหวู่น้ำตาไหลด้วยความปิติเขาร้องไห้และถามว่าท่านอาจารย์เย่ท่านอยู่ที่ไหนเราค้นหาในหุบเขามาเกือบชั่วโมงแล้วแต่ไม่พบที่อยู่ของท่านเราเกือบจะตื่นตระหนก ถึงตาย Ye Chen ถามเขาว่าพวกคุณคุณอยู่กับใคร หงหวู่รีบพูดว่าผู้เฒ่าเฉินผู้ตรวจการหลี่และครอบครัวเหอนำโดยคุณหลู่ลี่ Ye Chen ถามอีกครั้งมีใครอีกไหม ไม่อีกแล้วหงหวู่รีบพูดคนอื่นรู้มากเกินไปและควบคุมไม่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่แจ้งคนจำนวนมากเกินไปตกลง Ye Chen ชมเชยฮง ดับเบิลยู คุณทำได้ดีมาก หงหวู่ไม่สนใจความเย่อหยิ่งของเขาและถามอย่างรวดเร็วว่าอาจารย์เย่คุณอยู่ที่ไหน Ye Chen กระแอมสองครั้งอะแฮมฉันคงไม่สามารถอธิบายเรื่องนี้ให้คุณฟังได้สักพักแต่ไม่ต้องกังวลฉันสบายดีในตอนนี้ ขณะที่เช็ดน้ำตาหงหวู่พูดด้วยความขอบคุณอย่างยิ่งดีดีมากไม่สำคัญว่าฉันจะตายตราบใดที่อาจารย์เย่ยังสบายดี Ye Chen รู้สึกสับสนและกำลังจะพูดเมื่อเขาได้ยินเสียงของลี่ยาลินที่ปลายสายคุณเย่คุณสบายดีไหม Ye Chen ยิ้มและพูดว่าขอบคุณนักสืบลี่สำหรับความห่วงใยของคุณตอนนี้ฉันไม่มีอะไรต้องทำแล้วคุณย่าของฉันและคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ลี่ยาลินรีบพูดว่าไม่ต้องกังวลพวกเขาทั้งหมดอยู่ในวิลล่ากลางภูเขาตอนนี้พวกเขาปลอดภัยมากแต่พวกเขาทั้งหมดเป็นห่วงคุณ ตกลง Ye Chen ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดว่าผู้ตรวจการหลี่จะกลับไปในภายหลังและช่วยฉันควบคุมอารมณ์ของพวกเขา บอกเขาว่าฉันมีบางอย่างที่ต้องทำ ให้พวกเขาพักผ่อนที่วิลล่ากลางภูเขา แล้วเมื่อสะดวกข้าพเจ้าจะไปเยี่ยม ลี่ยาลินตกลงที่จะลงมาและพูดว่า ตกลงคุณเย่ฉันจะแจ้งให้คุณทราบ หลังจากพูดจบลี่ยาลินก็ถามอีกครั้ง คุณเย่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน มีอะไรให้เราช่วยไหม Ye Chen สั่ง สารวัตรหลี่เปิดลำโพงโทรศัพท์ของคุณ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณบางอย่าง ลี่ยาลินรีบเปิดลำโพงและพูดด้วยความเคารพว่า ท่านอาจารย์เย่โปรดพูดทุกคนกำลังฟังอยู่ Ye Chen ทำเพลงและสั่ง สารวัตรลี่คุณกลับไปทีหลังเพื่อเอาใจปู่ย่าตายายของฉัน และระวังตัวด้วย ถ้าคุณได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ในบริเวณใกล้เคียงในภายหลัง ขอให้พวกเขาอยู่ในวิลล่าและไม่ออกไปไหน นอกจากนี้บอกรูโอลี่ จะพาครอบครัวของเขากลับไปที่โรงแรมน้ำพุร้อนก่อนและอย่าบอกใครเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนี้ และ แอล เอ โอ เชน คุณและฮง ดับเบิลยู ควรจับตาดูรอบๆวิลล่าของฉันและอย่าให้ใครเข้าใกล้ เชนเซไกกล่าวโดยไม่ลังเล นายน้อยที่ดีฉันจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ Ye Chen วางหูโทรศัพท์คืนโทรศัพท์ให้ Lin Wan'er และถามว่าเมื่อกี้ฉันบอกไปว่าขอให้พวกเขามารับฉันด้วยเฮลิคอปเตอร์ แต่คุณยืนยันว่าฉันไม่ต้องการมัน ฉันกำลังลำบากเดินไปตอนนี้จะไปวิลล่าชองเอวิส ได้ยังไง Lin Wan'er ยิ้มและพูดว่า ถ้านายน้อยขอให้พวกเขามารับคุณ คุณจะอธิบายให้พวกเขาฟังได้อย่างไรว่าจู่ๆคุณจะไปปรากฏตัวในห้องส่วนตัวของหญิงสาวที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรกลางดึก ขีด ขณะที่เธอพูดอย่างนั้น Lin Wan'er ก็พูดอย่างเขินอายเล็กน้อย นอกจากนี้นายน้อยยังสวมเสื้อผ้าอยู่ ถ้ามันหลุดออกไปตระกูลทาสก็ไม่สนใจแต่นายน้อยจะอธิบายเรื่องนี้กับภรรยาที่เคารพได้อย่างไร ปรัชนี นอกจากนี้ แอล เอ โอ จังและคนอื่นๆอาศัยอยู่ด้านล่างและพวกเขาบินมาที่นี่ในเวลากลางคืนเฮลิคอปเตอร์ชายสองสามคนมาที่ห้องส่วนตัวของทาสแล้วพาชายอีกคนที่ไม่สวมเสื้อผ้าไปพวกเขาคิดอย่างไรกับบ้านของทาส Ye Chen พยักหน้าและพูดอย่างช่วยไม่ได้ คุณพูดถูกแต่เราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร Lin Wan'er กล่าวว่านายท่านรอตระกูลทาสสักครู่แล้วตระกูลทาสจะจัดการอย่างเหมาะสม หลังจาก Lin Wan'er พูดจบเธอก็ลุกขึ้นยืนทันทีและลงไปชั้นล่างเพื่อเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดและกางเกงยีนธรรมดาธรรมดา เธอโทรออกและอีก ยี่สิบ นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาสองที่นั่งก็บินผ่านลานบ้านอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็ลงจอดที่ลานบ้านอย่างช้าๆ หลังจากที่นักบินลงจากเฮลิคอปเตอร์ เขาก็ออกไปทางประตูลานทันทีโดยไม่หันกลับมามอง หลังจากที่เขาออกไป Lin Wan'er ก็มาถึงลานภายในถอดเครื่องแบบซ่อมบำรุงสนามบินใหม่เอี่ยมออกจากนักบินผู้ช่วยของเฮลิคอปเตอร์แล้วกลับไปที่ชั้นสองพร้อมกับเครื่องแบบดังกล่าว ในเวลานี้ Ye Chen ลุกขึ้นนั่งด้วยตัวเองแล้วเอาผ้านวมคลุมเอวของเขา ต้องขอบคุณรุ่นปรับปรุงของยาแซนซิลจิวซินพิวสามในสี่แม้ว่าออร่าของ Ye Chen จะสะอาดหมดจดแต่อย่างน้อยสภาพร่างกายของเขาก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง และเขาก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนตอนที่เขามาถึงที่นี่ครั้งแรก เมื่อเห็นว่าเขาลุกขึ้นนั่งแล้ว Lin Wan'er ก็วางเครื่องแบบไว้ในมือข้าง Ye Chen และพูดเบาๆว่าเฮลิคอปเตอร์มาถึงแล้วนายน้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วฉันจะพาคุณไปที่ชองเอวิสฮอตสปริง โรงแรมในภายหลัง Ye Chen พยักหน้าและพูดอย่างเชื่องช้าคุณลินโปรดหลีกเลี่ยงสักครู่ Lin Wan'er หน้าแดงและถามนายน้อยคุณใส่เองได้ไหม คุณต้องช่วยจากคนรับใช้ของฉันหรือไม่ Ye Chen โบกมืออย่างรวดเร็วไม่ไม่ฉันทำเองได้แต่เวลาอาจจะนานกว่านั้นเล็กน้อย Lin Wan'er พูดอย่างรวดเร็วทาสหันกลับมานายน้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าและเรียกทาสและทาสช่วยนายน้อยลงไปชั้นล่าง Ye Chen ส่ายหัวและพูดว่าฉันลงไปข้างล่างเองได้อ่ามากกว่า Lin Wan'er พูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นนายน้อยยังอ่อนแออยู่มากแต่งตัวตามสบายฉันจะให้ทาสของฉันช่วยเมื่อฉันลงไปข้างล่าง Ye Chen เห็นว่าเธอยืนกรานดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรอีกและใช้ความพยายามอย่างมากในการเปลี่ยนเครื่องแบบของช่างซ่อมบำรุงหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว Lin Wan'er ก็ช่วยเขาลงบันได เมื่อเขามาถึงสนาม Ye Chen พบว่านอกจากเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบาแล้วก็ไม่มีใครอยู่ในสนามและไม่มีนักบินอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นเขาจึงถามอย่างงงงวยว่าคุณหลินเราจะทำอย่างไรต่อไป Lin Wan'er พูดอย่างเฉยเมยคนรับใช้มาที่นี่เพื่อส่งคุณไป จะได้ไม่มีใครเห็นคุณ Ye Chen ถามด้วยความประหลาดใจคุณขับเฮลิคอปเตอร์ได้ไหม Lin Wan'er พยักหน้าอย่างเป็นธรรมชาติและพูดด้วยรอยยิ้มใช่ยิ่งคุณอายุยืนคุณก็ยิ่งรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น ในตอนแรก Ye Chen รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่ Lin Wan'er สามารถบินเฮลิคอปเตอร์ได้แต่ตอนนี้เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นสมเหตุสมผลจริงๆใครก็ตามที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานกว่า สามร้อยปีจะเชี่ยวชาญทักษะต่างๆมากมายบอกตัวเองว่าเธอรู้วิธีบินเครื่องบินเจ็ตไลเนอร์และคุณไม่ต้องแปลกใจ ทันทีหลังจากนั้น Lin Wan'er ก็ช่วย Ye Chen ขึ้นเฮลิคอปเตอร์และเธอก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารอีกฝั่งหนึ่งด้วย บนเฮลิคอปเตอร์ Ye Chen สวมชุดหูฟังสื่อสารแบบตัดเสียงรบกวนและถาม Lin Wan'er คุณหลินคุณพบเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่ไหน Lin Wan'er กล่าวว่าฉันขอให้ แอล เอ โอ กิอูจัดการให้แต่อย่ากังวลไปเลยท่านหลอดฉันแค่ขอให้เขานำเฮลิคอปเตอร์มาเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรหลังจากนักบินส่งเฮลิคอปเตอร์แล้วเขาถูกนำตัวออกจากซิจินวิลล่าทันที ท่านหลอดตำแหน่งของเขาจะไม่ถูกเปิดเผยโดยธรรมชาติเมื่อพูดเช่นนั้น Lin Wan'er ก็ถาม Ye Chen อีกครั้งอย่างไรก็ตามนายท่านได้จัดการทุกอย่างที่คฤหาสน์ชองเอวิสแล้วหรือยังตราบใดที่ไม่มีใครเข้าใกล้คฤหาสน์ของนายท่านก็จะไม่มีใครเห็น Ye Chen พยักหน้าและพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยมันคงจะยากสำหรับคุณ Lin ที่จะไปกับฉันด้วยตัวเอง Lin Wan'er ยิ้มและพูดว่านายท่านท่านสุภาพ ในที่สุดเธอก็สตาร์ทเฮลิคอปเตอร์อย่างชำนาญและบินเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างง่ายดายในตอนกลางคืน